Sport on Tour by TAT.
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ช่วง Sport on Tour by TAT สัปดาห์นี้ครับ ขอพาคุณผู้ชมไปที่ท้องสนามหลวง สถานที่ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีหลายรายการด้วยกันนะครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์กันนะครับ แล้วก็มีกีฬาที่สนามหลวงที่หลายคนอาจจะหลงลืมกันไปแล้วนะครับ ที่อยู่คู่กับท้องสนามหลวงนั้นมานาน นั่นคือกีฬาว่าวไทยครับ วันนี้เราจะไปดูกีฬาว่าวไทยกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนามหลวงนะครับและใครที่ชอบล้อเล่นว่าไปสนามหลวงมาเล่นว่าวเหรอเนี่ยใช่เลยนะครับวันนี้ผมมาสนามหลวงเพื่อมาเล่นว่าวแล้วก็มาดูว่าวนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาพบกับกูรูด้านว่าวเด็กรุ่นหลังหลายคนนะครับอาจจะไม่ทัน เขาคนนี้แล้วก็เรื่องราวของว่าวที่สนามหลวงแต่วันนี้จะย้อนอดีตและจะไปพบกับกูรูด้านว่าวไทยหรือว่าเป็นรักษาการนายกสมาคมกีฬาไทยนั่นคือพี่เป็ด ปริญญาสุขชิดนะครับ
พวกเรามีกันและกันอยู่แค่
นี่ว่าว่าวไทยเนี่ยเขาแข่งกัน มีแบบไหนบ้างครับตอนนี้เขาแบ่งประเภทอะไรบ้างมีสวยงาม
ว่าวไทยนี่มันมีจุฬาปักเป้าแต่สิ่งที่หายไปก็คือว่าวประเภทความคิดประเภทขบขันว่าวแผงเนี่ยหายไป
ครับ
แล้วเราก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่
สมัยพี่นี่คือว่าวความคิดเนี่ยสร้างสรรค์อะไรเนี่ยลมว่าวไทยเนี่ยจะเริ่มเล่นตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนได้
นะ อ๋อ ก็มาหมดนะฮะ จริงๆแล้วตั้งแต่ มกราก็เล่นได้แล้วเพราะว่าลมไปทางนี้แต่ถ้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ยลมจะไปวัดพระแก้วเนี่ยในกฎมนเทียนบานบอกว่า ห้ามเล่น
ประโยชน์ของการเล่นว่าว
มันก็เป็นความสุขที่มันสามารถนำของที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยขึ้นไปลอยอยู่ในอากาศได้
ครับ
มันหายาก
ครับ
นะมันนอกจากเครื่องบิน
ครับ
หรือไม่ก็บังคับซึ่งมันก็เปลืองตังค์ไอ้นี่ตัวหนึ่ง20 บาท30 บาท ทุกคนก็เล่นได้
ไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทย
วิ่งวิ่ง เนี่ยมันสนุกตรงเนี้ยเราว่าวอ่ะ
ครับ ครับ
มันที่มันหลุดมือไปก็ต้องวิ่งไล่ตาม
อ่าฮะก็คือเป็นกีฬาที่
สมัยเด็ก ที่
ได้กำลัง
ได้กำลังแล้วมันก็เรียก family
ครับ
กีฬาที่เป็นครอบครัวเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากว่าวจริงป่ะ
ครับ ครับ
พ่อถือป่าน
ครับ
ลูกชักแม่ไปส่งว่าว ใช่ไหม
ครับ
พอขึ้นปั๊บทุกคนก็ดีใจตอนนี้ลมไม่มีแต่จะลองขึ้นให้ดูไหม
ครับผมเอาสักหน่อยครับ เอาไปแล้ว โอ้ สวยครับโอ้โหหางยาว
Let's go to TikTok man. เสียงหัวเราะและรอย
นี่คือกีฬาไทยว่าวไทยนะครับที่อยากจะให้น้องๆหรือว่าเยาวชนรุ่นหลังๆได้อนุรักษ์นะครับแล้วก็มีความสุขกับกีฬาไทยประเภทนี้ซึ่งอย่างน้อยนะครับก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมบันเทิงอย่างที่พี่เป็ดบอกว่าคงจะไม่มีกิจกรรมไหนที่สามารถเอาของในมือเนี่ยทำให้ไปลอยอยู่ในอากาศได้ แบบที่เราทำง่ายๆเท่ๆนะครับนั่นคือว่าวไทยและถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับถ้าคนกรุงเทพก็แวะเวียนมาได้ที่นี่พบกับพี่เป็ดแล้วก็พบกับบรรยากาศการเล่นว่าวที่ท้องสนามหลวงจริงๆครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านักศึกษาทุกคนนะครับที่มาร่วมนี่ก็สนุกสนานไปกับกิจกรรมนี้นะครับนั่นคือว่าวไทยที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเล่นซะหน่อย
สำหรับท้องสนามหลวงนั้นก็มีการปรับปรุงทัศนียภาพให้มีความสวยงามมีรั้วรอบด้านมีทางเข้าออกชัดเจนเปิดทุกวันครับตั้งแต่ตี 5ถึง4ทุ่มนะครับก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณท้องสนามหลวงก็แวะไปนั่งไปพักผ่อนหรือว่าจะไปเล่นว่าวก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์กีฬาชนิดนี้ไว้หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ